I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ชัยที่ฟอร์ดพระประแดง วันนี้พี่ชัยนำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับรุ่น Wildtrak ราคารุ่นนี้นะครับเป็นราคาที่ปรับแล้วนะครับอยู่ที่ 1,922,000 บาท ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ไบเทอร์โบ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตร รุ่นนี้แต่งออกมาสวยๆ เท่ๆ แบบนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะครับ รุ่นนี้กระจังหน้าเราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็น FORD สีดำเงานะครับ แล้วก็ชุดแต่งด้านล่างจะเป็นชุดแต่งของวิกเตอร์นะครับ ก็ทำออกมาได้ match กับตัวรถนะครับ แล้วก็สวยมาก แล้วก็ดูหาง่ายนะครับ แล้วก็จุดเด่นเลยสำหรับไฟหน้านะครับ รุ่นนี้ Matrix นะครับ เป็นระบบปรับด้วยพวงมาลัยเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ รถรุ่นนี้นะครับ จุดเด่นเลย ที่เป็นสีขาวนะครับ ออกเป็นสีขาวมุกนะฮะก็สวยงาม ก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดด้านล่างนะครับมีชุดลากจูง แล้วก็จะมีตะแกรงข้างล่างนะครับ เป็นตะแกรงคำว่าวิกเตอร์ออกมาเด่น พร้อมด้วยรถรุ่นนี้จุดเด่นเลยนะครับ โหลดลงมา 2 นิ้วนะครับ เป็นโช้ค Profender นะครับ แล้วก็เป็นแม็กยางนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนมาให้ใหม่ครับซีรีส์ 27555 R20 นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ พร้อมโหลดมาให้ด้วย ก็ถือว่าเด่นมากๆ เดี๋ยวมาชมด้านข้างครับรถรุ่นนี้แล้วก็ wrap หลังคามาให้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็จุดเด่นเลย รุ่นนี้ก็จะมีใส่ชุดเบ้ารองมือมาให้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาชมด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ชัยพามาชม ด้านหลังเนี่ยครับ คือ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ มัสแตงนะครับ เป็นออกซิซี่แล้วก็จะมีชุดแต่งของวิกเตอร์ด้านท้ายด้วยครับ
ถือว่าสุดหล่อนะครับ
ลูกค้าสามารถดาวน์ออกรถง่ายนะครับที่นี่แล้วก็มีชุดแต่งให้ด้วยนะครับ ก็สนใจก็มาที่ฟอร์ดพระประแดงแต่งรถ
นี้เลยนะครับ ก็
สุดท้ายแล้วอยากให้ลูกค้า ปีใหม่ 2567 เข้ามาชมรถที่ฟอร์ดนะครับ สนใจจะ
ใจจากไฟแนนซ์สนใจ
มาที่โชว์รูมพบกับพี่ชัยได้เลยนะครับ หรือโทรเบอร์ 0925635369 หรือไลน์นะครับ WAWWN55 จัดไปครับ งานนี้อย่าให้พลาด สวัสดีครับ